โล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 1 2 3 4สวัสดีพี่น้องทั้งหลายเป่าประกาศผ่านเครื่องขยาย
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเทศบาลลำสามแก้วที่เคารพรักทุกท่าน ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่รักประชาธิปไตยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโปรดเลือกครอบครัวคนรักปทุม นายภานุวัฒน์ ณ ระนอง ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลำสามแก้วเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
เกิดแผ่นดินนี้จะอยู่แห่งหนใดสำนึกในใจพี่น้องไทย
ถึงเวลาแล้วที่ลำสามแก้วต้องเปลี่ยน เรามาช่วยกันสร้างเมืองลำสามแก้วให้น่าอยู่ มุ่งสู่นครแห่งใหม่ เป็น smart city ของคนลำสามแก้ว นครแห่งความสุข นครแห่งความเจริญ ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเข้าคูหาเลือกนายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองลำสามแก้ว โปรดเลือกเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 นายภานุวัฒน์ ณ ระนอง
ให้เรารักกันไว้น้ำใจอย่าเหือดหายจงรวมใจกลายเป็นหนึ่งเดียว
อย่าลืม ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เข้าคูหาเลือกผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลำสามแก้ว เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 นายภานุวัฒน์ ณ ระนอง ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลำสามแก้ว เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 โปรดเลือกเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
คนเราเกิดมา เพื่อพึ่งพาอาศัยกัน